สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะฮะน้องกล้วยจะพามาดู NISSAN ALMERA หนึ่งจุดสอง วี แอล ฮะสภาพดีมากๆเลยไปดูพร้อมกันครับ มาดูพร้อมๆกันเลยนะฮะ NISSAN ALMERA ฮะตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดสอง วี แอล นะพี่ หนึ่งจุดสอง วี แอล ฮะปี สองพันสิบห้า คันนี้ป้ายแดงเปิดตัวที่ หกแสน กว่านะฮะถ้าผมถ้ากล้วยจำไม่ผิดคันนี้ป้ายแดงอยู่ที่ หกแสนสามหมื่น กว่านะฮะ สภาพไม่ได้แพ้ป้ายแดงเลยดูเลย สภาพไม่ได้แพ้ป้ายแดงเลยเบสคาร์ออโต้ขายแค่ สองแสน กว่าครับคันนี้น่าจะ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน ฮะ ขายแค่ สองแสน กว่าเท่านั้นครับสภาพไม่ได้แพ้ป้ายแดงเลยตอนนี้ให้ดูข้างนอกไปก่อนนะฮะดูข้างนอกไปก่อนฮะตัวนี้เป็นตัว วี แอล นะฮะ NISSAN ALMERA ตัว วี แอล นะฮะ สวยๆเลย สภาพดีมากๆเลยฮะ ทนุถนอมมากเลยดูสภาพนะฮะถ้ามีแดดนี่เงาแวบเลยนะบอกให้ฮะ ภายในแอบเข้าไปดูมาแล้วดูดีครับดูดีมากๆเลยคันนี้ ของแต่งครบๆดูเลย ไงฮะ เดี๋ยวไปดูภายในรอบๆภายไปดูภายในพร้อมกันครับ ครับผมมาดูภายในพร้อมๆมาเลยฮะดูเลยฮะ พาดูภายในพร้อมๆมาเลยฮะดูเลยฮะสภาพใหม่มากดีมากเลย เป็นเบาะกำมะหยี่แบบพิเศษนะฮะดูเลยฮะกุญแจสองดอกฮะมีรีโมทอุปกรณ์ครบๆนะเป็นไงฮะ ใหม่มากๆเลยเบาะไม่มีรอยยับเลยฮะ เหมือนไม่ค่อยมีคนนั่งเลยอ่ะบอกเลยเป็นไงฮะ เป็นไงฮะใหม่มากๆครับ ใหม่มากๆเลยเป็นไง ครับผมใหม่มากๆเลยครับสวยๆเลยเป็นไงเบาะไม่มีรอยยับเลยครับ ครับผม มีแม็กแถมมาด้วยคันนี้ไม่แน่ใจใช่แม็กเลนโซ่เปล่าถ้าเป็นแม็กเลนโซ่แท้ก็ สี่วงนี้ก็เกือบสองหมื่นนะฮะบอกเลยฮะ ดูเลย เป็นไงฮะ ใหม่มาก ใหม่มากไม่มีรอยเลยเหมือนไม่มีคนนั่งเลยเหมือนไม่เคยมีคนนั่งเลยฮะดูฮะ น้องกล้วยให้ดูให้เห็นทุกมุมเลยนะฮะเป็นไง ดูครับเป็นไงฮะ ใหม่มากๆใหม่จริงๆฮะอยู่ในสภาพที่ดีมากๆเลยไม่น่าเชื่อเลยเบสคาร์ออโต้ขายแค่นี้ฮะ เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์แล้วฟังเสียงเขายอมพอน้องกล้วยครับครับผมเป็นไงฮะ สตาร์ทแค่ไม่กี่วินาทีแอร์เย็นฉ่ำๆเลย แอร์เย็นฉ่ำๆเลยเลขไมล์แค่แสนโลเองแสนโลเท่านั้นเองครับแสนโลถูกลงไปสามแสนเลยเป็นไง ถูกลงไปสามแสนกว่าเลยเป็นไงฮะดูสภาพไปดูเครื่องยนต์พร้อมน้องกล้วยเลยดูฮะ เครื่องยนต์เงียบๆนิ่งๆครับ เงียบๆนิ่งๆเหมือนพวกป้ายแดงเหมือนรถไฮบริดเลยก็ไม่ได้ยินเสียงเลย ไม่ได้ยินเสียงเลยจริงๆครับพี่ ทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิมๆทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิมๆเลยฮะดูเลยฮะอยู่ในสภาพเดิมๆทุกอย่างเลยเป็นไง เดิมๆทุกอย่างทุกอย่างสภาพเดิมเงียบๆนิ่งๆใหม่ๆเลย ไม่แน่จริงไม่กล้าโชว์กล้วยโชว์ทุกคันโชว์ทุกคลิปครับผมเบสคาร์ออโต้เครื่องร้อนๆห้ามทำนะบอกเลยควันขโมงโฉงเฉงเลยนะถ้ารถยนต์เครื่องร้อนนะเครื่องหลวมนะควันขโมงเลยแต่กล้วยกล้าทำทุกคันมั่นใจฮะเป็นไงฮะ เป็นไงพี่รถสภาพป้ายแดงราคาถูกลงมาเกินครึ่งนี้พอไหวไหมเอ่ย เป็นไงครับ กับกล้วยเบสคาร์ออโต้ รถฮะ รถมือสองสภาพป้ายแดงราคาถูกลงเกินครึ่ง ราคาถูกลงเกินครึ่งชื่อนี้ชื่อเชื่อถือได้ครับเบสคาร์ออโต้ฮะ รถมือสองสภาพป้ายแดงคุณภาพล้นเหลือฮะบอกเลยนะครับผม ออกรถกับเบสคาร์ออโต้ไม่ใช่เรื่องยากเลยทุกธนาคารเป็นเครือข่ายของเบสคาร์ออโต้หมดเลยครับไม่ว่าคุณพี่ จะทำธุรกิจหรือประกอบอาชีพอะไรครับเบสคาร์ออโต้ออกได้ทุกอาชีพพูดตามตรงเลยออกได้ทุกอาชีพครับ ต้องเป็นอาชีพที่แบบสุจริตนะครับต้องขอโทษด้วยเดี๋ยวไม่ใช่พอน้องกล้วยพูดไปพอตีรวมมาตีความหมายมาทุกอย่างอยู่ในความเป็นจริงนะน้องกล้วยพูดเสมอนะย้ำเสมอทุกอย่างอยู่ในความเป็นจริงฮะ ติดแบล็คลิสต์สมัยนี้ออกได้ครับบอกเลยเข้ามาคุยเข้ามาปรึกษาครับน้องกล้วยครับ ออกได้ทุกอาชีพออกรถมือสองไม่ใช่เรื่องยากครับสำหรับกล้วยเบสคาร์ออโต้ขอบคุณสำหรับทุกคลิปที่ติดตามกันครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ